หวัดดีพี่น้องเทคต่อมาเนาะครับบัดนี้ก่อนเฮาสิได้ เข้าไปในเตาอบเฮาเนาะอบสมุนไพรพี่น้อง บ่าวอีสานสิมาให้พี่น้องเฮาได้ฟังหมอลำซะก่อนเพราะว่าหมอลำมาหลายเด้พี่น้อง หนึ่งท่านสองท่านสามท่านมีแต่หมอลำมีแต่หมอลำรุ่นบรมครูนะครับ ก่อนเฮาสิเข้าเตาอบเตาหยังกะยามคุณแม่เพิ่นหา ต้มสมุนไพรอยู่เฮากะมาฟังลำซะก่อน เอาผู้ใดก่อนเนาะ <laughs> ขอเชิญคุณพ่อ แสงอรุณราชพลมาครับผมเอาล่ำได้ใดก็ได้เฮา นะครับพี่น้อง
โอ้เอาก่อนเป่าปากเป่าลง
ปากเป้าเฮาสวัสดีครับสวัสดีครับมาคุณพ่อ
โอ้สวัสดีครับสวัสดี
พอดีตอนนี้ช่วงนี้กำลังโปรโมท ท้าวแสงอรุณราชพลอยู่เนาะเพราะว่าเป็นหมอลำเพิ่นเพ่มาต้นฉบับของเผ่าพุทธไทยเสโปนเฮาเนาะครับว่าจะเป็นลำผญาลำสารวันลำตังหวายลำมหาไส้เนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้กำลังประพันธ์ขึ้นมากำลังได้บันทึกเสียงอยู่เนาะพร้อมด้วยลูกทีมบ่ว่าจะเป็น ศรีประไพ
ประไพศิลป์
ประพันธ์ศิลป์ศรีประไพประพันธ์ศิลป์แล้วก็หลายผลหลายคนนำกันเนาะพี่น้องมื้อนี้สิให้ฟังสดๆจากคุณพ่อเฮาแต่ว่าบ่าวอีสานเอาแคนมานำอยู่ <laughs> เอาก่อนเลยครับก่อนไหนลำพูดเรื่องลำที่บันดอนลำเพื่อ้มหาไสบ่ลำนะเด้อ
ฮะ โอ เกินเมืองมา
สิลำเพื่อก่อนก็ว่า
เอาเป็นล่ำนี่ละ
ลำอันนี้เฮาอัดมานี่บ่ครับ
อุบลนี่ละ
โอ้บ่เนาะ
อุบล โอ้ย ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยนเสียงโยนโยนทางขอนแก่น บาดว่าฟ้าห้องโยนดังตึงพุ่นตึงพี่สาวหมอลำคิดหอดอาย ได้นอนให้ แม่นใส่หมอนใส่วอนวอนเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้โอ้ย ลันนาง สวัสดีน้อพี่น้องทุกท่านมันถึงศิลปินของไทยโลกหลานสมเสือ ข้าน้อยนี่บ่แม่นเสือตัวกาดาลาเอ้ยคันตัวเก่งคันสีสิงกะบ่สู่ความลู่อ่อนสมัย สินนิสัยบ่ได้พอแต่ลองหาลำ ไปน้ำเพน้ำผาป่าดงพงใหม่ เดินทางเข้าสู่ลิวันดันป่าพ่อไปลำล้อเล่นหาลาอยู่บ่เศร้า มือนี้อ้ายได้มาพบเจ้าเนื้ออุ่นสาวผู้ไทยสั่งมางามเหลือหลายนายเดมบ่มาพอ ตั้งแต่เป็นสาวกี่เป็นหยังบ่พอแน่บาดมาพ่อสำเถาเอ้ย ละใจข่อย เมื่อยมาโน ยล้านนามาลำสาวมาวันนี้ <laughs> ได้การวันนี้มา
ได้การโอ้ได้การเลยพี่น้องจาก
เอาละคน
ท้าวแสงอรุณราชพลนะพี่น้องเนาะ
เย็ดตุยมึงเย็ดเจ้ามึงอย่าสีจังดีง่ายเจ้านั่นแหละมา
เพิ่นว่า เดือนหอมเฮาเนาะพี่น้องมื้อนี้มาจัดเต็มจัดเต็มมันว่าเอาล่ำถ้าล่ำถาซ้ำสมุนไพรเฮาฮ้อนคือ
เตาบ่ทันฮ้อน
โอ้
ไฟกำลังเดือด
ไฟกำลังเดือด
อดใจอดใจรอมามามาพอพออย่าซีซ่าซีซ่าอีกมาเฮ้ยมาต่อมาต่อมันสิขาดตอนเดี๋ยวนี้
มา บัดนี้ก็ขอเชิญนางเอกเฮาเนาะพี่น้อง
นางเอกประจำ
ฮะ
นางเอกนางเอก
นางเอกก่อนมานางเอกก่อนมาแต่จัง
โอ้ยจังโทษดอก
ต่อด้วย พระเอกลงเพราะว่ามื้อนี้บ่ลองบ่ลำมาหลายหลายหนาหลายตา
ไปสินหนุ่มเตาอบเหนียงเรียบร้อย
เอออันนี้เป็นบรรยากาศสดๆพี่น้องจากเดิ่นหอมเฮานะพี่น้อง
เดินหอมผู้ไทยเซโปน
เดินหอมผู้ไทยเซโปน
เอเลอเพิ่นได้ลงหลับดับคันไปแล้วหัวหน้าก็ดีกา
กะ
ผู้เป็นเลขาผู้เป็นอ้ายนี่ก็สิสานต่อเฮ้อ
ครับ สืบต่อสานต่อไป
เป้าหมายที่เพิ่นคิดไว้
ครับ เออ
แล้วสิสร้างเยาวชนให้เป็นคนดีมีให้ได้กับยาเสพติดต่อไปนี้
ครับ ครับเพื่อสุขภาพร่างกายเฮา
ครับ
เนาะ
ก็สิสานที่แนวเพิ่นคิดไว้นะแล้วก็สิมีป้ามีทิมถึงเธอเพิ่นสิอะไรจากไปก็ตาม
ครับ ครับ
ยังได้ความห่วงใยอยู่ยังสิสานต่อให้สำเร็จที่เพิ่นได้แต่งไว้
เพราะว่าให้ต้องให้สมกับเป็นผู้ไทยโลกเฮา
ครับผู้ไทยโลก
เพราะว่าผู้ไทยโลกเฮานี่ก็ยังกำลัง
กำลังเริ่ม
อันนั้นอยู่เนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทั้งกำไฟทั้งบ้านคำเดือยเนาะ
ครับ คำเดือย
คำเดือยหรือว่าทั้งเป็นทั้งสกลนครอุดรธานีทั้ง
ครับ
อู้หลาย
เจ็ดจังหวัดเจ็ดจังหวัดรวมกันหมดผู้ไทยโลกนี่
เจ็ด อ๋ออำนาจเฮาเป็นจังหวัดที่7เนาะครับเนาะ
เอาวัดที่7
เป็นมีอยู่7กลุ่ม7โซน7หม่องเนาะพี่น้อง
มีต้นย่าน
ครับ
ลูไซล่าบุกเอาจนนักเก่งในที่สุดเลย
ครับครับสืบสาน
สู้จนได้
ครับอ่ะตอนนี้ก็นางเอกแล้วเราเว้าโทรศัพท์
ยังเขียนคิ้วได้ข้างหนึงอดใจรอเอาข้างสางของบ่เขียนก็ได้ดอกคิ้วนะพอแล้วให้มันเป็นแบบคิ้วหนังจีนแน่
ครับครับอ่ะเมื่อกี้ผ่านพ้นไปเนาะพี่น้องจากพระเอก
บ่แต่งก็งามอยู่ดอก
บัดนี้ก็พ่อกับนางเอกบัดนี้
โอ้ย
บรรยากาศสดๆพี่น้องล่ำถาเตาอบ <laughs> ให้เตาห่อนทุกคน
อยู่กันอยู่ดอกกับพ่อแย่เอ้ยรวยกล้วยสามีนั่นมันเข้ากันแล้ว
เบิ่งนางเอก
เอ้ยนางเอกกับพระเอกนางเอกกับพระเอกนี่ยกให้สองโป้เลย
มันก็สิลำเรื่องลีลาวดีเลย
เออนั่นล่ะ
อันนี้มันแค่ใหญ่หรือแค่น้อย
ฮะ
แค่ใหญ่หรือแค่น้อย
ซี่มันเนินละหรือมันหน่อยโหดบ่อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แค่ไม่ดู
เซ็ตเสียงอีกแล้ว
เอาตัวนี้ก็ได้
เป็บ่พ่อว่าเอาให้อีกสะบ่จะบ้องน้อยนี่กันแน่นี่
ก่อนกับพี่ไม่
เฮ็ดเวียกคนอยู่มื้อนี้
เอาบัดนี้มาฟังเป็นลำเรื่องต่อก่อนลำเรื่องลีลาวดีเลวตาแต่บ่ได้ลำดนเนาะ
หมอลำก็หมอลำเขาฮักไก่กันได้ไหมอวยหนะใช่กันเอออวยหนะมาฮักกล้องไปเด้อ <laughs> อ่ะ
มันต้องพญายอ้วยรวยมันจะคือกันมา
โดนนั่นปีแต่ไก่อายเลวัด
ได้เลย
มันคนละเรื่องมันคนละเรื่องไม่เอาเรื่องเดียวกันแล้วเนี่ย
ใช้บ่ได้ข่าว ลีลาวดีเป็นสาวบ่คือเขาก่อนกี่กายเนื้อพองผิว
ม่วนเพื่อนนี่ยายท้องมาแล้วไหม
แต่จิตใจเกี่ยวกำข้างเก่าบ่มีลืม
ไม่ใช่ละ
มือในงานมาโหฬารมาเจตพลอารามกวง
ว่าได้เอาไม้มาใส่ตู้เนาะ
ทรงทั้งปวงหลายล้นหลายลามล้นลาม เห็นแต่สู่เพื่อนภายกายน้องอเนตน้อง บาดว่าสู่อีน้อง
คนนี้สู้กันนั่งอยู่คนเดียว
จากไปอยู่ทางใด ได้หลายปีแต่กันกันบ่จวบพานเห็นอาย หรือใช้ไรละน้องให้มองเดียวกันโศกแสนนิโยกห่วงอาย บ่หมายสนผู้อื่นเล
ว่าแม่นก้อยง่าวซี่เกเดเกเดอยู่
ย ผู้อื่นเลย
พญาเลนว่าก้อยห้องใหญ่ดอกมือก็ดิโคโลโคโลอยู่แล้ววะ
นี่น้อ
ท่านบ่เพชรน้องบ่แม่นเพชร
ง
บ่ต้องเงินก้อนนั่นมาใช่วันนี้
นับตั้งแต่คุณลิวัฒน์จากฉันไปเป็นเวลา10 ปีที่ผ่านมาฉันยังไม่ได้ลืมเขาเลยมื้อนี้เป็นวันงานวัดเจตพลฉันจะต้องส่วนเอื้อยกันนิกาและน้องสุภานีไปเที่ยวชมงานสากล
เอาสีดังๆในย่ายจังหน่อยนึง มันบ่ดังบ่ได้
ลีลาวดีลำเยี่ยมมองลำขานาสง
ผู้เลยยึดบุญกฐินจ้างได้บัดนี้หมอลำคณะน้อยไปแล้ว
องค์อันสุดโมมาทางพี่
สิลำเมื่องานกฐินเอาปีหนึ่งเลิก
สะดุดตาตำตองของหลังข้างโก
เอาสมแปลงคือเก่าละ
มองเบิ่งผิวเละหน้าตาคิ้วขาดคม ปานมพันผิวเนื้อแม่ลายปีบ่ลืมพี่ เบิ่งบนใดก็ยังดีงามเกินข้าวก่อนกี่ลายเท่าเพชรพัน
มันคือพ่อนอยู่หมอลำอยู่ลานมาแล้วก็ผู้เป็นหมอลำเก่ามาพ่อนให้เบิ่งนั่นน่ะ
แห่งกะสันแต่เขา บ่เว้าต่อดมภาย
นั่นแหละเจ้าของคณะนั่นแหละเฮ็ดโลด
เลวัดไปไกลตากะจมน้ำบ่ไหว เว้น บาดมาเห็นข้าวนี
เขาเห็นน้ำลายแต่ว่าโอ้เขาเอาลีมาด้วยซ้ำนี่ว่าแล้วเนาะ
้ ใช้นี้ไปเพศมา
ออนไลน์ออกคลิปข้างในเปิดเห็นเอาสู้เอาโบดเขาอยู่
บ่สงสัยดีๆตาฉันจีเบิ่งเอา แม่นผู้ใดสิเว้าความอื่นมาถม ก็บ่ว่าห่างสายตาจากสงองค์นี้ ลีลาวดีมองสาวมาโดนแล้วหลวงพี่โอดพ่อแงกไฟนี่มาเยี่ยมเบิ่งพนาง
หลวงพี่ก็สิล่ออยู่ดอก
ตาบ่วางเจ้าหัวอายองค์ชายผู้หมายมาดพอดีตาฟาดตองตำเทต้อยตำความกะสันเมื่อยมอยเย็นเสียบลงใน คิดบังดูใจไผผู้ฟังลำนอง การมองกันสัมพันธ์ข่าวในใจปื้มปืบ พิมพ์เอาหอดข่าวใจเจ้าส่วนนายขานละหน้าบ่ได้ให้คิดเบิ่งไผก็ได้ คนเอาโนขั้นบ่ตายคงกาบอวยคืนงู คง จิตผาวงหมายมันหันปานเสือกว่า ข้าวนี่นอโบราณกลับคืนมาอีกแล้วคอยแก้วสิงหาย มืออื่นเจ้าบ่ต้องเอาหาภัยฉันสิเตรียมอาหารส่วนดีรอ ไว้ มาคอยท่าปัทวานมองพอ ต้องสิรอ ให้พอเห็นอายทองเที่ยวส่งหักบิณฑบาตเจ้าสิคอยเบิ่งเลวัดตัดสินใจคนเดียว เลิกลาเมื่อบาน
เท่าเอ้ยเจ้าเท่าและยาไปว่าความทนายความค่อยสิไปหาลำแทนเจ้าดอกบัดนี้เท่าเอ้ยบ่บัดนี้ <laughs> อ้าว
เตยเตยเตย
เตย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 
เอาเลยวัดนี่
มา
มาเลยวัดสักคน
บ่ได้บ่ได้
เตย
เอ
เอามา
จบบ่มีก่อน
อสิมีสู้เรา
เอา
เลย
บ่เนาะ
มาโหลดแล้วเดาตัว
เออ
ยอดเลย
<laughs> มาร้านมาเอาก่อนไอ้รวย
มาเลยวัดมา
เสียงเราดีอีหล
รวยจำนี้เถอะ
ก่อนเลย
ี
ฮะ
มา
ก่อนรับเราบ่ได้บ่ได้บ่มีเลย
บ่มี
บ่มีบ่
บ่มี
บ่มีเขาคนใหม่ก็ได้
บ่ได้
ก่อนไม่มาเอาก่อนนี่นะ
มันมี
เสียงดีอีหลี
เอาไม่เซี่ยวก่อนไม่เซี่ยว
อ่ะ
เนาะ
นี่เซอ
คนใหม่ก็ได้
ก็เลิกก็ได้แต่ว่ามา
มาเอาก่อนไม่เซี่ยวเจ้านี่
อ่ะ เมเซียออกก่อนเมเซียมา
นี่มันเป็นขี้ใดนึงหันที่ลำนี่
โอ้ยค่อยยังสินอนก่อนเก่านั่นเดี๋ยวเขียนอยู่ก่อนไม่เซี่ยวนั่น
บี
บีบ่ตอนนั้นมัน3แฟตเนาะ3แฟต4ไมเนอร์
มาเอาทำนองอวนก็ได้ทำนองเพิ่ก็ได้นี่มา อันนะก่อนเพิ่ก่อน
ลำเลยก่อนได้ก็ได้
ก่อนเกี่ยวจะได้เลยนี่
เอาพังชน
เราเสียงเราดี
กันไม่เซียว
ซะก่อนนี่ อยู่นี่เพิ่นเปิ้ลมาแล้วนี่เอามาเฮ้ยแล้วนี่อัดมาเฮ้ยแล้วนี่
มันก็ไม่ได้ลำโดนได้2 ปี3 ปีนี่ล่ะ
เจ้าน่ะเนาะแต่กี้เจ้าอยู่คณะเสือ
ก่อนเพิ่นนั่นอัดมาเฮ้ยแล้วแหละ นี่แล้วก่อนเตาอบกับก่อนลานนี่แหละไปอัดมาเฮ้ยแล้วนี่สองก่อน
มันหลายขนาดเลย
นี่เปิดจวดโลดนี่
เดี๋ยวสิให้
อำนาจพัฒนาเพชรชมพู่
บ้านนี้
พ่อใหญ่แสงอรุณเพิ่นเขียนเป็นเรื่องนะพี่น้องเรื่อง
กองเก้าเพชรพัน
ไม่เซียว
เมื่ออบสมุนไพรล่ะ
เจ้าละดี
ให้มีพ่อพญามีนางเอกอิหยัง
เป็นนางเอก ดี
มันเป็นนิทานสารเฮาไปหาสมุนไพรมาหาเตรียมเพราะว่า
บ่ได้ลำไปยังอะไรจะมวนแต่ว่าหังมาก
จังซั่นสิแล้วมาอบเป็นหยังจังซี่นะแต่ให้แต่งเป็นก่อนล่ำขึ้นมานำต่อไปฟังจากศิลปินเฮาเนาะ
เสียงมาหลำเลยน่ะ
ศรีประไพ ประพันธ์ศิลป์นะพี่น้องอ่ะ
นางเอกล่ำไปแล้วบาตินี
นางเอกอะไรไปแล้ว
ที่บ่ได้เอามา
พังพระเอก
ฟังพระเอก
แต่จะพังแม่พระเอก
อาจจะฟังแม่พระเอกโอ้หลายอยู่หมอลำมาหลายมึง
ที่ผ่านไปตะกี้นั่น คือนางเอกบัดนี้คือ พระเอกครับเชิญครับลำเรื่องต่อก่อนเชิญเลยครับ
จะไปแต่งตัวเอง
หมาลูก
โอ้ย บุญเอ้ยบุญบ่ให้ ย้อยให้อายบ่ย้อน เด้อละนางเด้อละนาง แล้วบาดนี้บุญ บ่คาได้อยู่สอน สีนอนให้ ใส่ แต่หมอนเขียวใบหมอน โอ้ย ละน้ำ เหลียวบาดนี้ผมสิจะกล่าวเรื่องประวัติศาสตร์ดอกเมืองลาวนี่แล้ว ตั้งแต่เขาเวียงจันทน์สิแตกแตนดอกแลนมัง คันว่าเวียงจันทน์ห่างทางลงเอ๋ยเห็ดไทย คันว่าก่อนสิได้เป็นบ้านดอกต่อมา ยังมีตาจันเท่าหัวเขาดอกทางงอน เกิดแต่ก่อนปูพึ่มผ้าสร้างดอกก่อเวียง คันมาเลี้ยงลูกเต้ากะเท่ากว่าน้อแสนปีนี้แล้ว คันว่ามีของดีกะแม่น เล่าพาได้ คันว่าใส่สามปงงาลุงดอกงาลอง คันน้ำของหวยไข่สิตันตอนดอกใสใส จังว่ามือหนึ่งได้ลูกนาคกะลงมานี่แล้ว เห็นงาใส แวไปดอกนอนลี คันว่าพ่อดีได้วันลุ้นมือไม่ เท่ากะได้นอกองโปยามเศร้าดอกเที่ยวยาม จังว่าบอนตุ้มตำสินึกว่า นอป่ามึกนี่แล้ว จังว่าในใจนึกว่าเสียวดอกมาต้ม คันว่าจมใส่ขึ้นไข่งาเอ้ยแล้วกะซอง โอ้ยนากกะนอนลองของเสียงห้องดอกสันใส จังว่าเท่าโกรธนายสิขาแม่ดอกมันสานี่แล้ว ให้มันมรณาตายถือใส่ดอกกูนี่ จังว่าตีมันถิ่มสาบ่เอ้ยบ่ให้มันอยู่ คันว่าแม่นาคหูกะเลยเผาดอกดวนมายังไว้เห็นบุตรตาอยู่น้ำเอ้ยคุณเท่า นากะวอนท่าไว้ โอ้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  โอ้โอ้ ยโอ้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  เหลียวมานี่นะกะวันท่าไว้ขอนำมือนำขอนำมือยาคาสาไสว่าสู่แนว ว่าแต่ได้ลูกแก้วกับเต่าขึ้นมือนี่แล้ว ค่อยเสียสาเหตุกะดังคำมันเว้า คันว่าดีย้อนเท่าตาจันผู้อุยลุย ถ้าตาจันตายหมดเมียนหลานดอนดอกสืบมา จังว่าเอาหมากเผาปลูกใส่กองพร เป็นพันแสงสิย้อนลงนอกทางพื้น คันว่าเวียงจันขึ้นปันกันคนละทอง เป็นจังสีนอแล้วน้องนอแล้วน้อง เอ้ยเวลาคอย สีเต้าลง ดอกเลือละนาง โฮโอโฮ โฮโอ นา
ตะกี้ไปเลยก็บ่พอกัน
จบ เอา
เพิ่นไม่เห็นกันจะเถอะตะกี้เนาะ จะเอาไปเอ็ดละบ้าปั้นขึ้นดอนี่เนาะ นี่พี่น้องเสียงห้องของ ศรีประไพประพันธ์ศิลป์ขอก่อนหน่อยนะครับขอก่อนเปิดตัวนะ
อันนี้รับสูง เบอร์โตโอ
เอาขอเปิดตัวนี่ละประพันธ์ศรีประไพประพันธ์ศิลป์อย่างนะ
้ ผมประไพพ่อหน่อย
อ่ะเอาขออีกก่อน
ผมประไพ ครับ
ประพันธ์ศิลป์นี่
หนึ่งครับผมเป็นขอนแก่นแม่นบ่
เอาคอนแกนลงกันแล้ว เมื่อกี้นี่ล่ำทำนองอุบล นะครับ
เดี๋ยว
บัดนี้ก็
ซักมัน
เอามาลองอีกแบบใหม่เอาไปสายขอนแก่นเบิง
เรา
สิล่ำมวนบ่มวนก็ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ฟังเอ๋ย ได้เวลาผมแล้ว ว่าสิขอเป็น
เรา
ตาแซงนี่มาตัดหมู่
มา
โทษได้
ไปแล้ว
หมู่ละอัดอยู่ได้เดี๋ยวนี้
เมนแล้ว
เขาผู้เบิ่งเขาก็โอ๊ย
แล้วมันยังเป็นแล้ว
มาก้อยแก่เขาก็ว่า
โอ้ย เอาก่อนเปิดตัวนั่นล่ะเปิด
ก็เปิดตัวนะห่วย
เอาไม่แล้วก่อน
มันจังบ่เสี่ยง
ก่อนไม่เสียนี่นะร้าน
แม่นอยู่
ล่ำบ่ล่ำไปล่ำมามันจะโกดหัวบ่ได้ตอนนั้นนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะเอาไม่เชี่ยวกันเอาอยู่เดี๋ยวนี้เอามือพี่น้องเอามือเครื่องมันจะรุด
เอาไม่เอาล่ำกันละ ล่ำเปิดตัว
ลำมูลเนาะ
ผู้ฟังเอ๋ย ผมประไพผู้น้อย มาลำอ้อยหนอโซเสียง เป็นสำเนียงไพเราะสนอหูอัญญาทาน เสียงบ่หวานสินยังลาม น้ำหลัง ผู้ดังก่อน โอ้ยผมประไพนี่ยังอ่อน สินแสดงบ่กาอัญญา เจ้าอย่าได้ถือ ผมท่องเฮียนอยู่สู่มือ อาจารย์เพิ่นได้กำหนดการศึกษาได้รันทดได้อ่าน เขียนเพียนจอง วุฒิชัยเอามาลองผมได้มาห้องแอว ฟังผมก่อน อย่าโห่เซล หาเสียงตกจากลองสาวนาง น้องอย่าทับถม10 นิ้วขอกราบก้ม ให้เชียร์แน่นอแฟนจ๋าโปรดเมตตาในเด้อครับให้รับผมนอเอาไว้ หาดังไกลไปหน้าบุญวาสนาอำพา สิดัง ได้ดอกคือ มุง อนาคตหดหูผมสิจำชื่อไว้บนคุณทานสิบ่ลืม มื้อนี้แสนป่าปืม เห็นแฟนนั่งเต็มสนามล้วนแต่เป็นคนงามหนุ่มขาน้องก็คุยจอม เสียงล่อล่อทาผมประไพได้นำมาฮอดแล้วก็ถามข่าว ทั้งผู้สาวโนผู้บ่าวทั้งผู้แก่โนผู้เฒ่า สิมาเว้าดอกกล่าวถาม ว่าหมอลำนี่อยู่กำอยู่เขตทินนอแดนใด มีผู้จองหัวใจแล้วไปนอคุณทาน ผมสิเผยภูมิบ้านสถานเนาบ่เคยองค์ อยู่บ้านสายนาดง อยู่ตำบลโคกงชานุมานเพิ่นเอินอำเภอนั้นอยู่พังโขง จังหวัดใหม่เนาะสื่อโปง บรรดาทานสรรเสริญอำนาจเจริญเด้อครับให้แวยามถามบาง หนทางไปถึงบ้าน รถโดยสาร ไปถึงที่ ผมประไพขอยินดี ผมยินดีรับตอน ยินดีเลี้ยงแม่นครึ่ง ทาง นี่น้อม จบครับ
โอ้คักหลายพี่น้อง มานี่ก่อนจะเผาเจ้า
เอา
ได้ยินว่าอัน
โมนี่ไว้ไหน
นี่พี่น้องได้ยินว่าอันเพิ่นปรึกษาหารือกันกับ คุณพ่อแสงจันทร์เพิ่นว่าสิตั้งหมอลำหมู่คณะน้อยขึ้นอยู่เพิ่นว่า
ครับ งาน
อาจสิเฮ็ดเป็นเรื่อง
ฮะ
มาอบสมุนไพรว่าซั่นว่ามีพ่อพญามีนางเอก
ครับ อ่า
พ่อแสงจันทร์เพิ่นสิแต่งขึ้นมาบาดเทื่อนี้พี่น้องเฮาสนใจอยากได้หมอลำไปเสพสองสลองในงาน <laughs> ติดต่อมาได้จังไดคุณพ่อมีเบอร์โทรบ่
ก็
งานรับเชิญเล็กๆน้อยๆก็ไปได้เบิดเนาะ
ติดต่อนำพ่อใหญ่แสงจันทร์ก็ได้ติดต่อครับกับแม่วัฒนาหรือของ
อ๋อนำพ่อแสงจันทร์ก็ได้เนาะ อ๋อแม่บันทนา
กับคุณนายต้อยก็ได้
อ๋อครับครับ
เพราะว่าอยู่หม้องเดียวกัน
โอ้ยมองเดียวกันเนาะ <laughs> พี่น้องเอา นี่ก็คือ
โอ้ยอยากพักพ่อใหญ่แล้วบาดเดียว
เล็กๆน้อยๆจาก ของศิลปินเฮาเนาะพี่น้องที่เดินหอมนะครับเดินหอมสมุนไพรผู้ไทยบ้านสายนาดงนะครับ
นี่อัดมาแล้วอัดมาแล้ว
พี่น้องเฮาติดตาม
อยากลำชดอีก
กิจกรรมต่อไปหลายๆเทคหลายๆตอนครับสวัสดีครับ